กี่ร้อนกี่หนาวที่เคยได้ฝนมา มีลมมีลุมมีแผลให้เยียวยากี่ร้อยความช้ำก็ลบเลือนตามกาลเวลา เพียงเธอเท่านั้นวันนี้คือแผลเป็นอยากลบอยากลืมแต่เหมือนช้ำยามเย็นเนิ่นนานเท่าไรหัวใจยังคงจะจำเธอยังคงอยู่ตรงนี้ อยากให้เธอเท่านั้นก็รู้ว่ามันไม่มีความหมาย อยากให้เธอเสียน้ำตาแต่สุดท้ายก็เหมือนว่ามันยังคง รินไหล ยังมีรักที่หนึ่งที่ฝังในใจเสมอ ทั้งที่เธอคือแผลที่จางแต่ยิ่งเลือนลางยิ่งชัดเจน แล้วอีกครั้งที่เธอที่เธออยู่ได้ ชีวิตไม่ว่าจะผ่านอะไรสุดท้ายมีแต่เธอ
ไม่มีใครได้รู้ความจริง ว่าแค่รักเราข้างใน อยากลงไปเท่าไร เมื่อไรมันจะหายไป โอ้ อยากให้เธอเท่าไรก็รู้ว่ามันไม่มีความหมาย อยากให้เธอเสียน้ำตาก็เหมือนว่ามันมันยังคง ริน ไหล รักที่หนึ่งที่ฝังในใจเสมอ แต่ทั้งที่เธอคือแผลที่จางแต่ยิ่งละลายชัดเจน
รักที่เธอที่เธออยู่ได้ ชีวิตไม่ว่าจะผ่านอะไรสุดท้าย
ที่อยากต้องมองหาเธอไม่อยากต้องมองเห็นเธอ ทั้งที่ในวันนี้เธอนั้นจากไปแล้วไม่กลับมาเมื่อไรมันจะหายไป ต้องรออีกนานเท่า ไร
ที่อยากจะร้องชีวิตที่ฟ้าอยู่ในหัวใจ ทำให้เธอผิดพลาดจากนั้นแต่ยิ้มและลาอย่างชัดเจน จบแล้วยังรักยังเป็นเธอได้ ชีวิตไม่ว่าจะผ่านอะไรสุดท้าย ถึงไรมาจะให้ ต้องรออีกนานเท่าไหร่ รักแท้ที่ฉันนั้นอยาก คือเธอ
ส่งเสียงดังที่สุดด้วยเช
โอ้ ต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่โคตรตื่นเต้นเลยพี่ คืออยากจะบอกว่าตั้งแต่ซ้อมเนี่ย ถ้าไม่ควบคุมตัวเองคือร้องไห้ไปแล้ว เพราะว่าได้ขึ้นกับ หนึ่งในไอดอลที่สุดในดวงใจผมเลยครับผม
ขอบคุณมากครับเก่งมาก จริงๆก็
ครับ
จริงๆผมต่างหากที่ต้องพูด ประโยคเมื่อกี้ฮะคือเหตุและผลที่ ที่ผมชวน น้องเจฟและน้องเจฟก็ให้เกียรติพวกเราเนี่ยก็คือเหตุผลเพราะว่า อะไรนะ ก็คือ ก็คือตั้งแต่ ผมได้ฟังเพลงหนึ่งของเจฟแล้วผม เอาออกจากหัวไม่ได้เลยคือฟัง ฟังวนได้เป็นสิบรอบติดต่อกันแล้วก็ เพลงเพลงนั้นก็ คือมันดีไปหมดเลยทั้งเนื้อร้องทั้ง เสียงร้องทั้งการเรียบเรียงทั้ง คือผมเป็นคนร้องเพลงอยู่แล้วแล้วผมรู้สึกว่า ฟังเพลงนี้ทีไรมันรู้สึกว่าแบบมัน มันเป็นเพลงครูที่ผมแบบ เอาไปจริงๆฮะจริงๆไม่ได้ไม่ได้เกินเลยฮะคือ
ครับ
เพลงนั้นเป็นเป็นเหมือนเพลงที่ผมใช้ warm up ในการ ในการร้องในการขึ้นคอนเสิร์ตแต่ละครั้งในช่วงที่ผ่านมาในช่วงหลัง ก็ พอพอมีโอกาสได้ทำอัลบั้มชุดใหม่ก็คิดว่า ลองชวนน้องเขาลองชวนพี่เขาแล้วกัน <laughs> ลองชวนพี่เจฟมา สักทีแต่ไม่รู้ว่าเขาจะ ตกลงมาร้องเพลงกับ Bodyslam หรือเปล่าแต่ว่าเราอยากชวน นักร้องในดวงใจ ที่เราชอบ มาร้องเพลงในอัลบั้มใหม่ของ Bodyslam แล้วก็ขอบคุณเจฟที่ให้เกียรติ ขอบคุณเจฟที่ให้เกียรติมาร้องเพลงแผลเป็นแล้วก็ มาร้องทั้งสามโชว์ ของ Bodyslam ในคอนเสิร์ต Sunny Side Up ครับผมเจฟซาเตอร์ครับผม
ขอบคุณครับ แต่ยังไม่กลับนะครับ ยังยังเหลืออีกหลายเพลงนะฮะ
Yeah. ผม
โอ้
จริงๆ จริงๆผมทิ้งเวทีให้เจฟได้เลยนะแล้วผมก็ลงไป
จริงผมขอแบบ อยากเล่าเรื่องให้ฟังหนึ่งหนึ่งเรื่อง
ได้ได้
คือผมตอนที่ประมาณอายุ สิบเอ็ด ขวบ มีคนยื่นอัลบั้ม Believe มาให้ผมฟัง แล้วหลังจากนั้นมา พี่ไม่เคยหายไปจากใจผมเลยครับ พี่พี่บริษัท ขอบคุณครับ และเป็นเกียรติมากๆอีกครั้งหนึ่งที่ได้ยืนบน stage นี้แล้วได้ร้องเพลงต่อไปนี้ด้วยกันครับ
เพลงต่อไปนี้ คือเพลงที่ ผม ขอใช้คำว่า กล้าหาญที่จะร้องกับเขาครับผม เพราะเป็นเพลงที่ร้องยากมากเพลงหนึ่งที่ผมพยายามร้องมาหลาย หลายเดือนฮะ อยากอยากฟังผมร้องเพลงนี้ไหม เพลงที่ผมพูดถึงมาตลอดครับผม อยากฟังไหมฮะ แต่ก่อนที่เราจะร้องเพลงนี้ผมว่าตรงนู้นอยากเห็นพี่เจฟใกล้ๆครับผม <laughs> ผมนี่ก็กล้าหาญเดินข้างเจฟเนาะ
เป็นเป็นเกียรติผมมากครับ
เป็นไงบัตร สองพันห้าร้อย คุ้มหรือยัง เพลงต่อไปนี้คือเพลงที่เราจะ ที่ผมจะทดลองร้อง ให้ทุกคนได้ฟังครับผม
เป็นเกียรติมากครับ
ครับผม